สิ่วสำหรับงานไม้นะครับจาก DeWalt ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมยืมมารีวิวของคุณแอชนะครับ พันแบบนี้มาเลยนะ จริงๆมันจะมีแพ็กเกจมีอะไรของเขาด้วย แต่ว่านี่คือน่าจะเป็นของที่เขาใช้แล้วนะครับ ซื้อมา ของใช้ส่วนตัวนะ แล้วเขาก็ให้ยืมรีวิวขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับราคาลิงก์เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment ตัวนี้เป็นสิ่วจากแบรนด์ DeWalt ค่ายเหลืองดำดำเหลืองนะครับ ซึ่งถ้าพี่ๆหลายๆคนที่เป็นช่างเนี่ยก็จะทราบดีอยู่แล้วว่า DeWalt เองเขาเป็นแบรนด์อเมริกัน มีการ take over ส่วนหนึ่งของแบรนด์เยอรมันมาด้วย แล้วก็เขาเป็นบริษัทลูกของ Black and Decker นะครับ ซึ่งเขาจะมีแบรนด์ร่วมกันก็คือ DeWalt กับ Stanley หรือ Stanley นะครับ อยู่ด้วยกัน ตัวนี้จะเป็นปลอกสำหรับเก็บนะครับ อาจจะแปะผนังหรือว่าห้อยอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวสิ่วนะครับอยู่ข้างใน มาดูกันเลยนะครับผม ดันขึ้นแบบนี้แล้วดึงตัวหัวสิ่วออกมา สิ่วเนี่ยดูเหมือนจะมีการใช้งานมา แต่ว่าไม่ได้หนักหน่วงมากนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณหัวสิ่วเนี่ยเขาจะมีความแบนแล้วก็ลาดนะครับ จะเป็นสิ่วแบบใช้สกัดนะครับ ความคม คมประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้คมกริบนะครับ ผมลองสัมผัสดูจากความรู้สึกนะ คมประมาณหนึ่ง ถามผมว่าคมระดับไหนก็ใช้ เซาะไม้อะไรพวกนี้ได้นะครับ คมทั้งบริเวณปลายตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีองศาที่เฉียงเพื่อให้คัดพวกเศษ กบเศษสิ่วออกนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีส่วนที่เฉียง ด้านนี้ก็ใช้งานเป็นสิ่วได้นะครับ วางแล้วก็ตอกบัตทอนด้านนี้ เพราะว่าบริเวณสันอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะแบนนะครับ สามารถจะรับแรงเคาะจากค้อนหรือว่าตีจากบัตทอนไม้พวกนี้ นะครับได้ แล้วก็ด้านหน้าก็ใช้เป็นสิ่วกดนะครับ หรือว่ากระแทกได้ แล้วก็ตัวนี้เหมือนจะเป็นคล้ายๆจะเป็น full tang หรือว่าจะถ้าไม่ใช่ full tang ก็จะมี plate ที่รับแรงกระแทกแรงตอกตรงตูดได้ด้วยนะครับ ตัวสิ่วน้ำหนักความยาวเราลองมาดูกันนะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ หน้าสิ่วเนี่ยน่าจะประมาณนิ้วครึ่งได้นะ น้ำหนักของเจ้าตัวนี้นะครับ 288 กรัมนะครับ เฉพาะตัวมัน แล้วก็ใบสิ่วนะครับ รวมถึงตัวสิ่วเนี่ยมาดูกันว่าเท่าไหร่นะครับ overall ทั้งหมดเลยนะ วัดตั้งแต่หัวจนถึงบริเวณท้ายสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 10.7 10.8 นิ้วนะครับ ประมาณ 27.5 เซนติเมตร ใบจนถึงกาดนะครับ คอตรงนี้เลยนะ ผมวัดทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ ส่วนหัวสิ่วเนี่ยมีความกว้างประมาณนิ้วหนึ่ง1 นิ้วนะครับ ก็เป็นไซส์ ใช้งานสำหรับงาน craft ต่างๆนะครับ แน่ๆว่าสิ่วก็คืออุปกรณ์สำหรับสกัดไม้หรือว่าจะเป็นการทำงานไม้นะครับ องศาความเฉียงก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ความหนาของสิ่วเนี่ยจะเห็นว่าด้านสันตรงนี้จะหนามากเลยนะครับ แต่ถ้ามองจากด้านหน้าตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าบริเวณของหัวสิ่วเนี่ยมันจะไม่ได้แบนตรง มันจะเฉียงลงไปจนถึงแนวคมตรงนี้ครับ เอียงนะตรงนี้เอียงๆมันไม่ได้ตั้งตรงแบบนี้นะ เอียง นะครับ ก็ทำให้ ความหนาที่สันมีมากกว่าส่วนด้านล่าง แล้วก็บริเวณด้านในตรงนี้จะเป็นส่วนที่มี serrated ฟันหยักนะครับ แบบร่อง 4 ร่องนะครับทำให้ใช้งานแบบตัดเชือกหรือว่าปอกอะไรพวกนี้นะครับ ใช้แบบคล้ายๆเหมือนเป็นมีดแทน เราจะลองสังเกตดูบริเวณข้างใบสิ่วนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าเขาจะมีขนาดของสิ่วเล่มนี้นะครับ บอกว่าเป็น 1 นิ้วหรือ 25 มม สวมเครื่องป้องกันก่อน ส่วนคอสิ่วจะเป็นลักษณะทรง funnel ทรงโคนนะครับแบบนี้นะครับ เสริมความแข็งแรง แล้วก็คมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่บริเวณด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ ไปจนถึงสุดปลายใบสิ่ว ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็คือจะแบนนะครับภาษาอังกฤษสิ่วเขาเรียกว่า chisel นะครับ chisel chisel นะครับ ก็แปลว่าสิ่ว คอจะเป็นแกนโลหะยาวมาถึงข้างในนะครับ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าทะลุมาถึงท้ายหรือว่าจริงๆแค่ปิดตรง plate ตรงนี้นะครับ แต่จากการสัมผัสแล้วน้ำหนักขนาดนี้นะผมเดาว่าน่าจะเป็น full tang ก็คือเป็นแท่งเดียวกันจนถึงท้ายสุดนะครับ ซึ่งก็ทำให้สิ่วมีความทนทานต่อแรงกระแทกใช้งานแบบ วางอย่างเงี้ยแล้วใช้ค้อนตอกปั้งปั้งปั้งนะครับ สกัดออกน่าจะได้ด้วยนะครับ ด้ามเป็นวัสดุ ABS พลาสติกนะครับ หรือจะเป็น glass filled nylon ที่มีการทำเป็นด้ามกลมรีนะครับ สีเหลืองๆ แล้วก็ส่วนสีดำจะเป็นวัสดุยางสังเคราะห์ที่มีความแข็งไม่ได้ว่าเหนียวมืออะไรนะ แต่ก็จะออกแบบมาให้มีความแน่นด้วยนะครับ พร้อมกับลายกันลื่นบริเวณท้ายด้ามโลโก้ DEWALT นะครับ เป็นสัญลักษณ์ แล้วก็ตัวของคอสิ่วนะครับ ที่ด้ามตรงนี้จะเห็นว่ามีกาดยื่นออกมา ซึ่งเขาต้องการออกแบบให้ผู้ใช้งานเนี่ยทราบว่าเวลาจับด้วยมือขวาเนี่ยกาดมันอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ให้เราทราบว่านี่คือคมอยู่ข้างล่างนะครับ แม้ว่าไม่ได้มองหรือไม่ได้สังเกตแล้วด้านบนก็สามารถจะตอกได้ จับซ้ายก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงคอสิ่วจะมีการทำ scallop เว้าตรงนี้ทำให้ผู้ใช้งานสามารถทราบได้ว่านี่คือด้านข้าง ไม่ได้หงายขึ้นหรือว่าผิดด้านนะครับ จับแล้วก็จะรู้สึกว่าindex หรือว่าสามารถจะระบุชี้ได้เลยว่านี่คือส่วนด้านข้างด้ามนะครับ จับคมลงแบบนี้นะครับ ส่วนการ control อื่นๆ จะเป็นการตอกอะไรก็ทำได้ ท้ายจะเป็น plate โลหะนะครับ ค่อนข้างแข็งแล้วก็หนามากนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็น เหล็กโครมหรือว่าอะไรนะ มีความแบนทำให้ถ่ายแรงกระแทกเวลาตอกสกัดออกได้นะครับ ก็เป็นสิ่วสำหรับงานช่างนะครับ จะเป็นงานไม้หรือจะเป็นสิ่วสำหรับต่อสกัดอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็เหล็กที่ใช้ทำน่าจะเป็น CR-V หรือว่าโครเมียมวานาเดียมนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเกรดแบบ high carbon แค่ไหนเป็นรหัสเหล็กอะไรนะครับ แต่นี่ก็คือสิ่วที่ใช้งานที่ด้ามอ้วนอูมนะครับ สามารถจะจับได้ถนัดด้ามยาว แล้วก็กระจายแรงกระแทกสำหรับการใช้งานช่างได้นะครับ DeWalt ดูใน playlist Sharp Hand Tool แล้วก็ DeWalt นะครับ DeWalt Stanley แล้วเจอกันใหม่episode หน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม Hebi Out.